สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกับดิฉันนะคะออนอนงลำดวนและก็คุณสุภักดีจงสุขกลางในรายการครัวการอาชีพค่ะซึ่งสัปดาห์นี้นะคะรายการของเราก็ยังจะมาสาธิตขนมไทยนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะสำหรับขนมไทยที่เรานำมาสาธิตให้ท่านผู้ชมชมในวันนี้นะคะก็จะเป็นขนมที่มี รูปร่างน่ารักนะคะแล้วก็มีกระทงที่ธรรมชาติธรรมชาติค่ะใช่แล้วก็มีรสชาติหวานอร่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็จะมาสาธิตการทำตะโก้แห้วค่ะซึ่งตะโก้แห้วนะคะเราก็จะมีส่วนของตัวตะโก้แล้วก็หน้าตะโก้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะว่าแต่ละส่วนนะคะมีส่วนผสมอะไรแล้วก็จะต้องเตรียมหรือว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้คุณสุภักดีบอกท่านผู้ชมเลยนะคะว่าเวลาเตรียมตัวตะโก้นะคะเราจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ค่ะใบเตยค่ะ ค่ะ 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 ส่วนผสมแรกนะคะ จะมีแป้งถั่วเขียวนะคะ
ค่ะ
ครึ่งถ้วยค่ะ
ค่ะแป้งถั่วนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะเหมือนแป้งมันหรือว่าแป้งทั่วๆไปคล้ายๆแป้งข้าวโพดนะคะมันจะขาวๆแล้วก็มีลักษณะเงาๆใสๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะนี่แป้งถั่วเขียวหรือว่าแป้งที่ใช้ทำเส้นสลิมนะคะเราจะใช้ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ
สลิมนะคะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นน้ำนะคะ เราใช้น้ำสองเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยนะคะ
ค่ะอันนี้ก็ต้องใส่กลิ่นมะลินิดนึงนะคะเพื่อให้หอมหรือว่าจะใช้น้ำลอยดอกมะลิสดก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าที่บ้านปลูกมะลิเองก็ลอยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมะลิซื้อนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนต่อไปนะคะ เป็นน้ำใบเตยค่ะ สามเศษสี่เศษสามเศษสี่ถ้วยนะคะ
ค่ะน้ำใบเตยเศษสามส่วนสี่ถ้วยนะคะเราก็จะใช้เพื่อให้ตัวตะโก้ของเราเนี่ยมีสีเขียวแล้วก็มีความหอมของใบเตยนะคะหรือว่าท่านท่านผู้ชมไม่ชอบอาจจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ
ค่ะนะคะน้ำตาลทรายนะคะเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งส่วนหนึ่งสี่ถ้วยนะคะก็เลือกที่เป็นสีขาวนิดนึงนะคะขนมจะได้มีสีขาวแล้วก็สวยค่ะ
ค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายนะคะ เป็นแห้วนะคะ หั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ
ค่ะเราจะใช้อาจจะใช้เป็นแห้วแห้วดิบนะคะที่เขาปอกเปลือกแล้วนะคะแล้วก็นำไปต้มนะคะให้สุก
ค่ะ ต้มค่ะใส่
ค่ะแล้วค่อยนำมาหั่น เพราะว่าแห้วนี่บางทีเขาจะแช่พวกสารกัดขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าแช่สารกันไม่ให้มันดำมันก็จะมีอันตรายนะคะเราจะต้องไปล้างให้สะอาดแล้วก็แช่แล้วก็นำไปต้มนะคะสักพักหนึ่งนะคะแล้วเราก็นำมาใช้หรือว่าถ้าเราจะใช้เป็นแห้วกระป๋องก็ได้แต่แห้วกระป๋องก็จะมีรสชาติหวาน
ค่ะ ค่ะ หวานนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ เราอาจจะไปลดน้ำตาลในส่วนผสมสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
จะได้ไม่หวานมากเกินไปค่ะนะคะในส่วนผสมที่ คุณสุได้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบไปนี่นะคะ ก็คือส่วนผสมของตัวตะโก้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีอยู่ประมาณ ห้าหก อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะผสมแป้งกับน้ำค่ะ ค่ะนะคะ แป้งถั่วเขียวท่านผู้ชมอาจจะนึกว่าเป็นสีเหลืองๆเหมือนถั่วเขียวใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นเหมือนถั่วนะคะ
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นแป้งที่ทำมาจากถั่วเขียวนะคะ ซึ่ง ก็จะมีประโยชน์นะคะ เพราะว่า เป็นแป้งที่เขาใช้ทำวุ้นเส้นอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะเราก็จะผสมแป้งกับน้ำนะคะ แล้วก็น้ำใบเตยน้ำตาลนะคะ รวมกัน น้ำใบเตยนอกจากจะให้สีสวยแล้วนะคะ ยังให้กลิ่นหอมด้วยค่ะ แต่ท่านผู้ชมเวลาที่เตรียมน้ำใบเตยนะคะ ก็อย่าเตรียมแบบเข้มข้นมากเกินนะคะ ความหอมมันก็จะอาจจะไม่หอมอาจจะกลายให้เป็นเหม็นเขียวค่ะ
กลายเป็นฉุนไปนะคะ
ก็จะไม่หอมนะคะ
แล้วสีจะเขียวเข้ม
ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ นะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งสี่อย่างนะคะ คือแป้งถั่วเขียวนะคะ น้ำลอยดอกมะลินะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำใบเตยนะคะนำไปตั้งไฟรวมกันนะคะ เราก็จะใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ถ้าไฟแรงนะคะ ส่วนของตัวขนมที่ได้นี่นะคะ จะมีความข้นแล้วก็จะไม่เนียนนะคะ แล้วก็จะไม่ลักษณะจะแข็งนะคะ ข้นแล้วก็จะทำให้หยอดยากนะคะ เราก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อนข้างไปทางอ่อนหน่อยหนึ่งค่ะ เราก็จะกวนนะคะ อาจจะใช้เป็นไม้พายก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตะกร้อมืออย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะมีอุปกรณ์อะไรนะคะ การกวนนี่นะคะ ก็จะไม่เสียเวลามากค่ะ เพราะว่าแป้งถั่วเขียวนี่นะคะเขาจะ อยู่ตัวนะคะ หรือว่ากวนแล้วเนี่ยจะข้นไวนะคะ แล้วก็มีลักษณะ ที่ขนมที่ได้ก็จะมีลักษณะเหมือนแข็งๆนะคะ
ค่ะเหนียวนิดนึงค่ะ
เหมือนเป็นวุ้นค่ะ อาจจะอยู่ตัว จะไม่เหมือนตะโก้ที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะคะ เช่นที่เราเคยนำเสนอไปเป็นพวกตะโก้เผือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำตัวตะโก้ก็จะทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะคะ ก็จะมีลักษณะเหนียวนุ่มนะคะนี่ก็จะเหนียวแข็งๆหน่อยนะคะ เหนียวมีลักษณะคล้ายๆวุ้นนะคะคืออยู่ตัวแต่ไม่แข็งมาก ถ้าเราไม่ใส่แห้วนะคะ เราอาจจะใส่ เป็นลำไยนะคะ ถ้าเป็นลำไยเราก็ต้องลดความหวานตัวขนมลงนะคะ หรือว่าจะเป็นส่วนของข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดต้มแล้วก็มาฝานก็ได้ หรือว่าจะหั่นเผือกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วก็นำไปลวกให้พอสุกนะคะ แล้วก็นำมาใส่ก็ได้ค่ะ
ได้กลิ่นหอมของใบเตยแล้วนะคะเวลาโดนความร้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้เป็นตัวขนมเป็นสีอื่นนะคะ ไม่เป็นสีใบเตยอาจจะใช้เป็นน้ำดอกอัญชันก็ใช้ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะใช้เป็นสีขาวธรรมชาติ แล้วก็ใส่น้ำลอยดอกมะลินี่นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะนะคะเริ่มข้นแล้วนะคะสังเกตดูแป้งจะจะข้นแต่ว่ายังใช้ไม่ได้ค่ะระหว่างนี้นะคะเราจะต้องกวนตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเวลากวนเราก็จะกวนไปทางเดียวกันเพราะว่าแป้งถั่วนี่จะคืนตัวง่ายนะคะถ้าเรากวนกลับไปกลับมานะคะแป้งก็จะเหลวแล้วก็ไม่อยู่ตัวนะคะ ค่ะถ้าท่านผู้ชมไม่มีกระทะทองนะคะอาจจะใช้เป็น พวกหม้อสแตนเลสก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าสีขนมจะไม่สวยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใช้ค่าสีจะเปลี่ยนนะคะเราก็จะใช้เป็นพวกสแตนเลสก็ดีนะคะก็ใช้ได้
สีจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเป็นหม้อนี่อาจจะต้องกวนระวังนิดนึงเพราะว่าหม้อจะมีตรงก้นหม้อหรือว่าขอบหม้อใช่ไหมคะที่ทำให้เรากวนไม่ไม่ถึงนะคะก็จะไหม้ตรงตรงขอบขอบค่ะขอบที่อยู่ด้านล่างของก้นหม้อนะคะ
ก้นหม้อค่ะ ขอบค่ะ
เราต้องกวนให้ทั่วค่ะ
ทีนี้กระทะสแตนเลสก็มีลักษณะที่ว่าไม่ลึกมากแต่ว่าก้นกระทะจะมนคล้ายๆกระทะทองเหลืองนี่ก็มีนะคะ
ค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ
ใช้ได้ค่ะ
อาจจะไม่ทำเต็มส่วนนี้อาจจะลดส่วนไปนิดนึงนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่มีคู่มืออยู่นะคะอาจจะได้ส่วนผสมทำไมไม่เท่ากันกับที่บอกในวันนี้นะคะเพราะว่าในคู่มือนี่จะพิมพ์ผิดนะคะเป็นสามถ้วยครึ่งนะคะสำหรับแป้งถั่วนะคะซึ่งจริงแล้วเราก็ใช้แค่ถ้วยแค่ครึ่งถ้วยเท่านั้นเองค่ะไงท่านผู้ชมก็ช่วยแก้ให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ แค่ครึ่งถ้วยค่ะ
ค่ะนะคะส่วนผสมเริ่มเริ่มข้นแล้วนะคะ
เริ่มข้นแล้วนะคะ
ค่ะพอส่วนผสมเริ่มข้นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่แห้วค่ะ
แห้วค่ะ
กวนอีกสักพักหนึ่งนะคะข้นแต่ว่ายังไม่ข้นมากนะคะเราก็จะใส่แห้ว
ถ้าเป็นข้าวโพดต้มสุกฝานใส่เราก็จะได้สีเหลืองของข้าวโพดนะคะ
ค่ะ แต่แห้วก็จะมีเขาก็จะมีข้อดีคนละอย่างแห้วก็จะมีความกรอบใช่ไหมคะเวลาที่ทานนี่คนก็จะนิยมนะคะค่ะเวลากวนนะคะเราก็ไม่ต้องกวนแรงมากเพราะว่าจะเราใช้ตะกร้อกวนจะมีฟองอากาศค่ะแต่ถ้าเป็นพายนี่นะคะก็จะจะไม่มีฟองอากาศมากนะคะแต่ว่าพายนี่อาจจะกวนแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทั่วนะคะสำหรับคนที่
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ทั่วค่ะ
ที่ยังยังกวนไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะส่วนผสมข้นนะคะเดือดใช้ได้นะคะเราก็จะปิดไฟแล้วก็ยกลงค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำมาหยอดนะคะในกระทงใบเตยที่เราเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาช่วงท้ายนะคะเราจะสอนวิธีการพับกระทงใบเตยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มหยอดเลยค่ะ ถ้าเราใช้กระทงใบเตยนะคะก็ ก็จะช่วยให้เวลาที่ทานนี่จะหอมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเวลาที่เราตักหยอดนี่นะคะเราจะตักหยอดจากข้างๆก่อนเพราะว่าด้านข้างนะคะจะเย็นเร็วนะคะถ้าท่านผู้ชมไปตักตรงกลางก่อนนะคะด้านข้างเนี่ยพอเริ่มเย็นก็จะแข็งทำให้เวลาที่หยอดเนี่ยไม่ไม่เนียนนะคะตัวขนมจะไม่เนียนนะคะ
เกาะกระทะนะคะ
หยอดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเพราะเดี๋ยวจะต้องมีหน้า ตะโก้อีกครึ่งหนึ่งค่ะ
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปวางฝั่งนั้นก็ได้ดีไหมคะ เดี๋ยวพี่สุก็วางตรงนี้เลย
เราใช้ถ้วยพลาสติกเล็กๆด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะเป็นถ้วยวุ้นสำหรับบางคนที่ทำ กระทงไม่เป็นหรือว่า ไม่มีใบเตยนะคะ
ค่ะ
บางที่อาจจะไม่มีใบเตยอย่างเช่นถ้าไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจจะหายากสักนิดหนึ่ง ค่ะเวลาที่ตักนะคะเราก็จะต้องตักให้ทั่วนะคะทั้งแห้วแล้วก็ ตัวส่วนของแป้งนะคะเพราะบางทีเวลาตักนี่อาจจะไม่ได้สังเกตหรือว่าตักเพลินค่ะไม่ได้เนื้อแห้วหรือว่าช่วงหลังเนื้อแห้วเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะต้องตักให้ทั่วถึงกันนะคะ
ไม่ไม่ได้เนื้อแห้วติดมานะคะ
ค่ะใส่ประมาณครึ่งกระทงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่มากเกินไปพอหน้าน้อยนะคะเวลาที่รับประทานอาจจะ อาจจะทำให้หวานเกินไปนะคะเพราะหน้านี่จะมีรสชาติเค็ม เวลาที่รับประทานทั้งหน้าทั้งตัวก็จะทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมเพิ่มขึ้นนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังพอหาทานได้นะคะตะโก้แห้วตะโก้เผือกนะคะ
ค่ะ คนก็ยังนิยมที่จะทำจำหน่ายอยู่นะคะเพราะว่า
ทำไม่ยากนะคะค่ะ
คนจะนิยมรับประทานทานเพราะว่าเป็นขนมที่ไม่หวานมากนักนะคะแล้วก็มีรสชาติเค็มของกะทิแล้วก็มีความหอม
ค่ะแล้วก็
ค่ะตัวขนมนะคะเห็นเหลวๆอย่างนี้นะคะพอเย็นสนิทเขาก็จะอยู่ตัวแล้วก็จะแข็งขึ้นค่ะ กระทงตะโก้นี่สามารถทำเตรียมไว้ล่วงหน้าได้นะคะเวลาที่ท่านผู้ชมทำนะคะก็เก็บไว้ในตู้เย็นใส่ถุงค่ะก็จะไม่เหี่ยว
ตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวพอเราทำหน้าเสร็จแล้วเราจะสาธิตการทำกระทงใบเตยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็น ตัวกระทงที่ได้จากธรรมชาตินะคะก็จะ ช่วยให้การรับประทานนี่จะมีความหอมด้วยนะคะ
ถ้าเราไม่ใช้กระทงใบเตยก็อาจจะเป็นใบตองก็ได้ใช่ไหมคะ
ใบตองก็จะค่ะใบตองก็จะต้องพับคนละแบบกันนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตะโก้ที่เป็นสูตรที่ใช้แป้งถั่วอย่างนี้ค่ะก็จะนิยมใช้กับกระทงใบเตยค่ะ
ใบเตยมากกว่าแต่ถ้าเป็นตะโก้เผือกหรืออะไรนี่เราใช้ใบตองเย็บเป็นกระทงกลมหรืออะไรได้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าค่ะใช่เพราะว่าอันนี้ก็จะมีไม่ไม่ข้นเหมือนตะโก้ตะโก้เผือกใช่ไหมคะส่วนของแป้งนะคะ
ค่ะ
ที่จริงที่เราใช้
หรือถ้าถ้าจะทำขายนี่ก็ต้นทุนไม่สูงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้าเราขายได้ในราคาที่ที่แพงอย่างนี้ก็จะกระทงหนึ่งก็จะ เกือบเกือบสามบาทนะคะที่
ค่ะสองบาทห้าสิบนะคะส่วนใหญ่
ค่ะค่ะที่ ค่ะที่ที่ร้านที่ทำอร่อยอร่อยหน่อยนะคะว่ากะทิมีรสชาติ หอมหอมหวานแล้วก็มันนะคะแล้วก็ตัวขนมนี่ จะทำแบบดีนิดนึงนะคะเขาจะขายได้ราคาค่ะทำรสชาติอร่อยนะคะ
หนึ่งส่วนนี้เราก็ทำออกมาได้เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะถ้าเป็นพิมพ์เล็กๆนะคะจะยิ่งใส่ได้เยอะค่ะพิมพ์ก็จะมีหลายอย่างที่ที่เราจะใช้นะคะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีถ้วยแก้วใบเล็กๆที่บ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ
ค่ะ หรือถ้วยขนมถ้วยตะไลเล็กก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่าถ้วยตะไลก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเป็นถ้วยแก้วนี่เราจะเห็นสีของขนมข้างที่ก้นค่ะแล้วก็จะจะน่ารับประทานแต่ว่าอย่าใช้ถ้วยที่ใบใหญ่มากเกินไปนะคะเพราะว่าเป็นขนมที่ทานเป็นคำเล็กๆนะคะ
ค่ะ เห็นสีสองชั้นนะคะ
นะคะพอส่วนผสมเริ่มเย็นก็จะข้นขึ้นนะคะถ้าท่านผู้ชมหยอดช้าเกินไปอาจจะทำให้แป้งหลังๆนี้อาจจะไม่สวยเวลาที่อยู่ในกระทงอาจจะไม่เรียบเนียนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้อง ถ้าหยอดคนเดียวหรือทำมากๆนะคะอาจจะต้องใช้ น้ำร้อนนะคะหล่อที่ก้นกระทะนิดนึงค่ะเพื่อไม่ให้ส่วนของ ของแป้งนี่นะคะเย็นเกินไปค่ะทำให้แข็งตัว
แข็งตัวเร็วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นะคะเราก็จะได้ส่วนของตัวตะโก้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของหน้าตะโก้นะคะว่า เราจะทำหน้าตะโก้นะคะเราจะต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะคะสักครู่นะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวรอคุณสุภักดีแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะเราจะต้องเตรียมส่วนผสมหน้าตะโก้จะต้องใช้อะไรบ้างเอ่ยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนผสมหน้าตะโก้นะคะมีกะทินะคะ